สวัสดีครับพบกับผมเซเวียนะครับ อยู่ที่บริษัท isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบครับ ก็วันนี้จะมีรถมารีวิวนะครับ พร้อมส่งมอบเลยนะครับ เป็นรุ่น Cab โฟร์ สองจุดสอง เกรด L นะครับ เกียร์ธรรมดาราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่สีที่เซเวียกำลังพามารีวิวอยู่ครับ จะเป็นสีเมทัลลิกจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวความสวยงามจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเซเวียจะพาไปรับชมรถข้างหลังคันนี้ได้เลยครับ สำหรับการดีไซน์ของตัวกระจังหน้าของตัวชุดแต่ง Tanzer ครับ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ครับ ตัดด้วย โลโก้สีส้มๆแบบนี้นะครับ เพิ่มความดุดันเท่สปอร์ตนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว มีพร้อมไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตด้านล่างแบบนี้ครับ ตัดด้วยโลโก้สีส้มๆ เพิ่มความดุดันนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กเดิมๆคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวล้อแม็กลูกค้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แต่งมาโชว์นะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้นะครับ เป็นล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นสีเทากันนะครับ ตัวนี้ เป็นรถเดิมนะครับ ไม่ได้โหลดไม่ได้จัดส่งมาจัดแต่งมาให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่าเป็นชุดแต่งแบบใหม่ในรุ่นของสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวด้านข้างของตัวไฟไฟก็จะมีตัวครอบข้างสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีส้มแบบนี้สวยๆงามๆครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ มีสเกิร์ตชายล่างแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ มีโลโก้ Tanzer เหมือนกัน คิ้วล้อมีให้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับ ตัวเตี้ยแบบนี้สวยงามมากๆสำหรับด้านหลังครับก็มีติดตัวชายล่างมาให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ คาดด้วยสีส้ม เป็นชุดแต่งของ Tanzer นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้มาให้นะครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวเตี้ยเนี่ยครับ ก็จะมีของเครื่องยนต์ สองจุดสอง อย่างเดียวนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ สปอยเลอร์หลังมีให้ครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ รถก็จะแรงขึ้น สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ฝากโปรโมชั่นดีๆกับรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า รถคันนี้รถยอดนิยมขายดีมากๆ ใช้เงินดาวน์ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ ก็ฝากแคมเปญไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับที่เซเวพามารีวิวรถคันนี้นะครับ ความสวยงามต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรถรถยอดนิยมของวัยรุ่นนะครับ แต่งซิ่งหรือว่าจะขับเร็วๆก็สวยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองนะครับ สำหรับเท่านั้นยังไม่พอครับสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวใช้รถ isuzu ครับจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาท แคมเปญพิเศษภายในเดือนนี้ครับเดือนตุลาคมสำหรับลูกค้าที่จองรถนะครับ รับบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาททุกรุ่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ฝากแคมเปญดีๆจากโปรโมชั่น isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเซเบียตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับผม